สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษา ชาแนล นะคะ เราจะสางต้น ยูคานะคะ ลุงเสือก็จะไถนานะคะ
เจ้ามาเที่ยว บอก
รถใครมา มาแล้วมาแล้ว รถเก๋งคันนี้บุกถึงนาเลย มาแล้ว เดี๋ยวรอลุ้นนะคะว่าจะเป็นใครนะคะ <laughs> อ้าวมาหยัง มาดำนาบ่ <laughs> โอ้ มาดำนามาดำนาลงมา
ควรเขาเอามาให้ดอกไป หาเขาเอาเกี่ยว
อ้าวก็กระหันไปหากระเจ้า
ฮะ
<laughs> กำลังว่าสิสร้างต้นยูคาวะ
นี่สระนี้สระนี้นี่นี่สระนี้นี่สระนี้แหละแล้วเสือก็ปีนขึ้นต้นไม้ตรงนี้
กระโดดทำไม
แล้วเสือก็กระโดดตุ้ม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 แต่ทำไมตอนนี้ไม่มีน้ำเลย
<laughs> เอาเดี๋ยวนี้ก็กระโดดทำไม
เอาเสือกระโดดแล้วเสือ
มันเกิดอะไรขึ้นทำไมน้ำมันแห้งหมดเลยอ่ะ
เสือกระโดดแล้ว
ฝนยังบ่ตกสิมีน้ำซะบ่
เดี๋ยวเราจำได้อยู่ว่าหนึ่งในนั้นเราก็เป็นคนกระโดด
จริงเหรอ
ใช่เราขึ้นต้นไม้ปุ๊บเรากระโดดเลย
อ๋อ
กิ่งที่กระโดดมันตายเลยเด้
ตอนนี้คือเป็น ช่วงผ่านหน้าแล้งมานะฮะ
แมน
ถ่ายที่เราจะลุงเสือถ่ายที่เราจะ
ฮะนี่เด้ ท่านได้เห็นบ่
ใช้รถแบบทันสมัยเลย
หืม
ใช้รถทันสมัย
อ้าว ไม่ได้ใช้รถไถนาบอก
เอาก็รถไถนาตัว
มาที่รถใหญ่นะ
<laughs> รถใหญ่กี่การไปเอามันไกล
อ้าว
อ๋อถ้าว่าว่าแล้วก็เขาก็ปั้น
ใช้รถแบบนี้ไถนา
ฮะ
อ๋อ
เขาว่าแล้วก็ปั้น ต้องหว่านก่อนแล้วก็ปั่น
แล้วปีนี้จะทำนายังไงนาดำนาหวาน
นั่นไง ฮะ นาดำ
ดำ
เสือต้องมาดำเด้
โอ้ได้ดำนา
ปีนี้น่ะ
ตอนนี้รู้สึกว่ามัน
ได้เลย
เออ
มันแห้งไปหมดแล้วเนาะ
อันนี้ไทย
อันนี้คือหวานกล้าไว้แล้วใช่ไหมที่กำลัง
ปกติตรง
อันนี้ไทยตะกร้าไว้
หวาน
นี้จะเป็นน้ำนะ
อันนั้นของเขา
อ่าไม่ใช่ของภาษาบ่
บอ
ป้าไม่ได้มานาน
บ่ได้เกี่ยวกันอันนั้น
มีหน่อไม้ไหมเนี่ยภาษาหรือหน่อไม้เนี่ย
อันนี้คือตรงนี้ใช่ไหมจะหวานนะภาษา
ฮะ
มีหน่อไม้มั้ยเอายาชิไปไหนนี่
นี่ภาษาทำแค่ส่วนนี้แล้วก็ข้างล่างนู้น
อันนี้คือจะหวานตรงนี้ใช่ไหม ฮะ
หวานก้าเออหวานก้าไว้ดำตกกล้าไม่ใช่หวาน
อ๋อแปลว่า เป็นแปลงเดิมเนาะ
อืม
เออจำได้ว่าเคยมาถอนกล้า
ตกกล้าไว้ดำ
อยู่แปลงนี้นะฮะคุณผู้ชม
ดู ดูย่าชีลงไปแล้วเนี่ย
หญ้าผักอ่อนๆนะเก็บแม่
เนาะ
เออยอดมันอ่อนเดี๋ยวค่อยเก็บมากินเมื่อเช้านี่
บ้านผัดให้กินตอนนั้นอื
เออเก็บเอาแต่ยอดมัน
ม เสือเสือหนุนลงไปแล้วสิ
สวยเลย
อ้าวมาถึงก็ลงเลยเหรอ
เออแล้ว
เก็บอะไรอ่ะ
เก็บผัก
ผักกระเฉด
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 เดี๋ยวถ้ามันมีน้ำก็อู้ยอดมันนะ
อ๋อถ้าเจอน้ำยอดยิ่งออกเยอะยิ่งสวยกว่านี้อีก
เออมันก็ยอดใหญ่เลยเนาะอันนี้
อืม
อ
มันไม่มีน้ำ
ไปแล้วไปแล้วสอง
ืม
เลือกเอาแต่อ่อนๆมัน
สองสองสองสวจะลงไปเก็บนั่น
ไปเด็ดใบมันออกแล้วก็พัดเลยบัดนี้ฮะ
อ๋อเอาไปผัดผัดเหมือนผักบุ้งใช่ไหม
เออ
แซ่บแซ่บแซ่บ
อ๋อ
แซ่บแล้วเนาะ
เสือแซ่บ
โหถ้ามีหมูกรอบเนาะ
ข้อยก็เก็บกินกับอัน
ใช่ไหมแอน
ตำแจวมาเช้านี่
เฮ้ย มันไม่ได้เกี่ยวกับเราเลยนะหมูกรอบ
แอนต้องผัดใส่เต้าหู้เจ
อืม
ไม่ต้องมาแอนเลยบ่
อืม
อืม
เชื่อไหมเรานะไม่ค่อยชอบกินเลย
เดี๋ยวไปไถนาเด้อ
อืม
อืม
เป็นอยู่บ่
บอ
บ่ ฮะ ว่าเอายาวแท้
เอายาวแท้
ฮะ บอก
<laughs>
อ้าว
ป้าแต่บ้าน
จะอยู่
โอ้ย
บอกว่า
<laughs> โอ
ขอแต่
สยาต้องเก็บ
้
ยาวๆจะได้ผัวไกลๆ
ยาวๆทั้งนั้นนะย่าน่ะ
ไม่ค่อย
ค่ะ
ฝัน
ค่อยได้ผัวใกล้
ฝันไปถึงนู่นเลย
อ๋อ
อย่างนี้ต้องให้ยาฮันนี่มาเก็บนะเนี่ย
อืม
เนาะ
หน่อไม้ขึ้นบ้างไหม
ยังเลย
ย่างบอก
ว่าจะไปดูทางใต้พูน
บอก
เนาะไม่
อื
ไหนเห็ดเห็ดอยู่เข้าหาตรงไหนเห็ด
ม
โอ้ยพูนเฮ็ดนะครับเข้าป่ารถเมื่อกี้รถไอ้ มอเตอร์ไซค์ไปสองสามคันแหละ
ไปทางไหน
พูดละ
ทางนู้น
เขาไปหาเก็บในป่าแล้วเฮาบ่จัก
อ๋อมีป่าด้วยเหรอข้างใน
อ๋อ
มองเห็ดอ่ะบ่
นู้นอ่ะ
ฮะ
อืม
มองเห็ด
เออนี่เฮ็ดขมนี่สิพาไปเบิ่งอยู่ป่าอยู่คานี้
อืม
มันเศร้าออกแล้วนะคอยได้สองดอกหนึ่งมาเศร้า
อุ้ย
แน่มา
ภาษาได้สองดอกแล้ว
ดอกบักใหญ่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้กี่ดอกเมื่อเช้า
สอง
สอง
เจ้าเก็บแล้ว
ได้เห็ดสองดอก
ได้เห็ดสองดอก
เก็บเลาะทาง
ภาษาค่ะฮะ
เออคอยหาเลาะทาง
อืม
บ่
อืม
โอ้แต่ว่าดอกมันหนาหนาไหม
บ่
เออ
เออเก็บเอาเยอะๆเลย
ภาษาลงเอ่อข้าวเหนียวแล้วข้าวเจ้า
ทั้งข้าวเหนียวทั้งข้าวเจ้า
อ๋อ
อืม
ภาษากินข้าวเจ้าดิ
ถูกใจย่าชิเลยป้าแต่บ้านเนี่ย
เออป้าดคอยลงมาเช้านี่ป้าดยอดผักกระเฉดอ่อนๆตัวนี้
อืม
อืม
คอยละเก็บมากินกับอัน
เบิ่งกล้องให้ค่อยแน่
จ้า
ก็เห็นอยู่
เห็นอยู่จะจะนั่นแหละ
ก็เบิ่งอยู่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
ไปจับเดี๋ยวก็สารบัญเตี้ยลงอีกนะเนี่ยไม่อยากจับเท่าไหร่ขากล้องเขาเนี่ย
เสือ <laughs>
เตี้ยกับยามันดอกเตี้ยก็เห็นอยู่เนาะ
เตี้ยลงน่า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 
สารวันเตี้ยลง
วันนี้ทำอะไรบ้าง ภาษาวันนี้ลุงเสือทำอะไรบ้างวันนี้
ไอ้ปุ๊มัน ไถนา
ไทยนา
ไถนา
มาเมื่อเช้านี่ก็ไถตัวนี้เสร็จแล้วก็เพิ่งกินข้าวอิ่มเพิ่งลงไปเมื่อกี้นี่
อืม
จ้าเออ
อืม
เก็บผักก่อน ไอ้ปุ๊มันชอบเด้ผักเกษตร
นี่มัน
นั่นเห็นไหมสารวันเตี้ยลงอีกแล้ว
เก็บหมากมันเลยได้
อืม
มื้อเช้านี่นะ
เคยเห็นเขาสั่งแต่ผัดกระเฉดใส่หมูกรอบเนาะ
อร่อย
แล้วก็
มันก็เหมือนผักบุ้งนี่แหละ
อะไรนะกินกับหอยนางรมอ่ะ
โอ้ยอันนั้น
ไอ้นักกฐิน
อันนั้นกระถิน
เอากระถินบอก
อ่า
เอาเขาไม่กินกระเฉดบอก
บ่อบ่อบ่อ
ไม่ใช่
เหรอ
คนละอัน
กระเฉดนี่ต้องไปผัด
อ๋อ
เอออันนี้เขาเรียกกระเฉดน้ำ
หมูกรอบผักกระเฉดหมูกรอบ
อืม
อันนั้นเขาเรียกกระถิน
ใส่น้ำมันหอยนี่แหละป้าในบ้านผัดให้กินน่ะ
จ้า โอ้
อืม
โอ้
ย
อ
อื
ฝันื
ม
ม
อีกแล้วฝันอีกแล้วฝันกลางวันนะนี่ เออ
มาก็ได้ผักไปกิน
สวฝันฝันกลางวัน
ฝันกลางวันอีกแล้วนี่
นะ แต่ว่าแต่ว่าไอแดนนะไม่ไม่ชอบกินเลย
ผักกระเฉดนะบอ
อืม
โอ้มันอร่อยด้วยล่ะมันมันเนาะ
เหมือนเมื่อเช้าย่าก็ให้ลองกินผักอะไรนะผักอะไรนะเสือ
อ่ะ สองสวพี่น้องลุย
ผัก ผักชูรส
เช้ากินผักผงชูรสผัก
เออ
เอา
ชูรส
คืออะไรที่เรายังไม่เคยกินเราก็อยากจะลอง
บ่ผักพงชูรสคือกินเป็นค่ะ บอก
ลองเฉยๆลองไปสองยอดเมื่อ
เอา ผัก
อืม
เช้า
กระเฉดมันไม่ได้ขมเด้เนาะเสือเนาะ
อืม
มันมันมันเด้
อร่อยกว่า
เมื่อก่อนภาษาก็กินไม่เป็น
ปกติเห็นผ่านตลาดก็จะมีแบบ
ปีที่แล้ว
ที่มันมีอะไรฟองขาวๆติดอยู่
ไม่ใช่ปีคราวที่แล้วที่มาเนาะก็น้ำเต็มสระนี่เลยนะครับ
เออ เออ
ดำนาเสร็จก็มาลงอาบน้ำนะ
เอ้า ยาชิโทรศัพท์เปล่าคะ
ของเจ้าละมา
อืม
ของขายก็มีแต่ของย่าเลยเนาะ
เถียงยาชีนะ
ของย่านั่นล่ะ
นักธุรกิจ
อืม อ่าตอนนี้น้ำก็แห้งแล้งแล้วนะคะปกตินี่เต็มเลย
อ่าอ่าธุรกิจมาแล้วอะไรภาษา
อ่าก็มาทำนากันที่นี่เนาะลุงช่างก็พามา
ใครโทรมา
ตรงนี้ก็กระโดดน้ำสระเลย
อันนู้นเหมือนเขาจะ
ตรงนี้
มาหวานในนาของเขาอีกเจ้าหนึ่งนะ
อ่าอันนี้หวานนาของเขา อันนี้ไงลูกเขาที่นอนเปลอยู่เมื่อกี้
อ่านี่แหละคนนี้แหละ
นี่คุณแม่เขานี่
อ่าที่ย่าพาเลี้ยงอยู่
นี่นะที่ย่าไกวเปลเมื่อกี้นะนี่แม่เขามาหว่านข้าว ที่นา แห้งตอนนี้น้ำแห้งแล้วเด้อที่สระนี่ นะคะ อ่าลุงเสือก็กำลังไถนาอยู่ ลุงเสือไถนาอยู่นี่
นี่คือเถียงนาน้อยนะฮะอ่ยู่ตรงนี้เถียงนาน้อยนะฮะ
นี เสือไถนา
ไอ้บอกจะเก็บเอาเยอะๆคือพอแล้ว
อืม เดี๋ยวนะฝนจะมีน้ำใช่ไหมภาษาตรงนี้
ภาษาเคยมานอนไหมเนี่ย
มี
อืมมันจะมาเนาะ
เถียงนานี่เคยมานอนไหม
เคย
เคยบ่
ก็นอนแหละเนาะเมื่อก่อนทำนาก็มีแต่นอนนาแล้ว
เอาเหรอ
จ้ะ
เออ
อ๋อ
ตั้งแต่เมื่อก่อนเมื่อก่อนมันจะเป็นเถียงสูง
อ้าวเหรอ
ตั้งแต่ภาษามาอยู่ใหม่
อ่า
อืม
อ่า
ๆพระนุยังเล็กๆนอนแต่นาเด้ช่วงดำนาเพราะว่ามันไม่มีรถเที่ยวเหมือน
อืม
จ้ะ
เดี๋ยวนี้
อืม
เออ
เมื่อก่อนมีแต่จักรยานเนาะ
จ้ะ
แล้วก็ไกลเนาะ
อืม ถึงเวลาทำนาก็
เออวันพระวันไหนอ่ะ
ฮะ
วันพระวันไหน วันที่เท่าไหร่
ก็เมื่อวานนี้ก็นับไปอีกแปดวัน
เหรอ เดี๋ยวพระหน้าจะถวายทุเรียนเด้อ
จ้า
ทำบุญให้แม่
มัน
จะไป
อ๋อ
จะเอาทุเรียนไปไปทำบุญ
ทำบุญที่วัด
<laughs> ยิ้ม ยิ้มปุยปุยอีกแล้วติ
วัดป่าห้วยบงสรศรีบอก
ที่วัดห้วยบงวัดป่าห้วยบง
อืม
เพราะว่าแม่พ่อกับแม่เพิ่นชอบทุเรียนหน้าทุเรียนแล้วเดี๋ยวไปทำบุญ
โอ้ อืมอืม
จ้ะ
อาภาษามีนี่มาฝาก
เอ้
มีอะไรคะ
ย
เอา
โอ้
เอา
ย
เอ
โอ้สวยจังอ่ะ
เอาเว้
อ
ย
กระเป๋าสวย
มาแล้
อยากได้อ่ะ
ว
รับมอบ
อ่ะ
เซอร์ไพรส์
เออ
โอ
เซอร์ไพรส์
ขอบคุณค่ะ
้สวยสวยสวย
แล้วแล้วแล้วพาดอก
เดี๋ยวเปิดปากหน่อยยิบยิบเปิดปากหน่อยยิบ
แล้วที่คู่กับอันเนี้ยหนูก็ไม่ได้เอา
จากไหนเนี่ยของฝาก
ก็ ภาษาก็ได้สองลูกไปเลย
อ่ะ
ยังไม่รู้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจากไหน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 
ไม่เอาไม่เอา
ของฝาก
จากพี่ยูโรนะ
อ่
จะเอาว่าไง
เออแล้วก็
าจากที่
ว่าไง
เราก็ให้ภาษาต่อ
เออขอบคุณค่ะ
เพราะว่าเมื่อคืนเราเอาไปห้อยดูโอ้ยไอ้นี่ก็ของเขาก็มีไอ้นี่ก็มีเออภาษาอยากได้ก็เอามาให้ภาษา
อยากได้สะพายสายโทรศัพท์แบบนี้นะ
เออจ้ะ
เอ้ยเนาะ
ใส่ไอ้นั่นมันเยอะนะใส่อันนี้ก็ได้นะอย่างนี้ก็ได้แบบพี่แอนก็ได้นะนี่มัน
เออมันมันมันใหญ่ไง
จ้ะ
มีเอวรัดอย่างนี้ก็ได้
คอยชอบคอยชอบแบบนี้คอยอย่างนี้ไม่ค่อย
คลิปนี้ก็ขอบคุณท่านที่รับชมนะครับ
คอยชอบอย่างนี้
ถ้าผับบ่มักแบบนั้น
ใส่เอวก็ได้กระพายก็ได้อันนี้เพราะมันมีเอวตรงนี้ไง
มันจัง ไม่ ชอบสะพายไงไม่ชอบ
อืม
ขอบคุณมากค่ะ
อ่าโอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
เดี๋ยว
เอฟ ซีทุกคน
เดี๋ยวค่ะกระเป๋าเดี๋ยวเก็บผักช่วยเด้อ
นะ พา ภาษาดีใจนะได้รับฝากแล้ว
<laughs> เดี๋ยวจะเก็บผักช่วยเด้อ
ในบ้านสละนะจากจากพี่ยูโรให้นะคะ
เออ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้สวัสดี